สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาโคกกนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะมาทำเฟรนด์นะคะหรือว่าของที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าอินหรือว่าชอบนั่นเองนะซึ่งแอบหายไปประมาณ2เดือนได้มาเพราะว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเดือนนี้เนี่ยมีของทั้งหมด5ชิ้นเหมือนเดิมนะอะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาะคะเป็นของนี่เลยเดอะเฟชชอปนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสกินคอนดิชนิ่งเซรั่มนะคะซึ่งที่แอมชอบเนี่ยเพราะว่าเขาให้ความชุ่มชื่นดีมากะคะ่ะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยผิวแอมจะเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่แอมใช้และแอมไม่แพ้นะคะแล้วก็ไม่ราคาเทิงใดๆทั้งสิ้นนะที่สําคัญนะคะคือแอมเนี่ยจะชอบเซรั่มที่ใช้แล้วแบบให้อารมณ์แบบผิวชุ่มชนะื่นอะเพราะว่าบางทีเนี่ยนอนเปิดแอร์อย่างเงี้ยคือผิวมันจะแห้งใช่ไหมตื่นมาแต่ว่าตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นดีมากๆะคะ่ะ ซึ่งลักษณะของเขานะคะจะไม่ใช่เซรั่มที่แบบเป็นน้ำๆเหมือนแบรนด์อื่นนะเขาจะเป็นเซรั่มที่แบบเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเจลๆใสๆคะแล้วเวลาทาไปเนี่ยเขาจะให้อารมเหมือนละอองน้ำนะคะซึ่งซึมไปกับผิวนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะให้ความบางเบานะแต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากๆนะคะแล้วก็แอมมาอ่านข้างๆกล่องนะเพราะว่าเออใช้แล้วมันชอบก็เลยมาอ่านว่าในตัวข้างกล่องเนี่ยเขามีอะไรเขียนบ้างนะแต่ว่า เขาบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากสมุนไพรนะคะทั้งหมด21ชนิดนะซึ่งเขาจะมีทั้งสมุนไพรดอกไม้ต่างๆนะคะซึ่งช่วยเรื่องความกระจ่างใสนะคะเรื่องความชุ่มชื่นนะแล้วก็ช่วยผิวกระชับนะคะก็ <c oughs> เลยรู้สึกว่าเออใช้แล้วชอบนะแล้วก็เวลาทาไปเนี่ยรู้สึกว่ารูขุมขนมันกระชับขึ้นนะคือไม่ได้รู้สึกเหนียวเหนอะหนกหน้าเขาก็มีแบบกลิ่นหอมนอ่อนนะคะที่ไม่แรงนะแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยผิวแอมเนี่ยจะเป็นคนที่แพ้น้าําหอมนะคะคือใช้อะไรที่มันมีน้ําหอมอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลยแต่ว่าตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นดอกไม้หรือยังไงนะแต่ว่าใช้แล้วไม่เกิดการแพ้หรือระคายเคืองนะ,ะก็เลยเป็นอะไรที่แบบอืชอบนะแล้วก็หยิบใช้ตลอดเลยนะคะช่วงนี้ทั้งกลางวันกลางคืนนะอ่ะก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับตัวแรกมาต่อที่ตัวที่2นะคะไปเรื่องเมคอัพกันบ้างเนาะ,ะนี่เลยเป็นของ Make-up f ฟรเวอนะคะซึ่งตัวนี้เนะะี่ยเขาจะเป็นทั้งคอนซีลเลอร์นะคอนทัวร์แล้วก็จะมีไฮไลท์นะคะแล้วก็เป็นับรในตลับเดียวนะ,ะซึ่งทางแบรนด์เขาส่งมาให้นะคะตอนแรกที่เขาส่งมาเนี่ย แอมยังไม่เปิดใช้นะเพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดอะแบบยังเสียดายอยู่นะแต่ว่าพอมาใช้แล้วนะคะรู้สึกว่าชอบนะเพราะว่าเป็นอะไรที่สะดวกดีนะคะมีทั้งคอนซีลเลอร์คอนทัวร์นะคะไฮไลท์แล้วก็บัชน,นะซึ่งแอมใช้ในคลิปวิดีโอแล้วก็ในไลฟ์ในเฟซบุ๊กค่อนข้างบ่อยะคะ่ะแอมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าเออเนื้อเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายนะแล้วก็เข้ากับโทนผิวแอมอะแอมใช้โทนสี น่าจะ30นะคะเขาเขียนมาตรงนี้เนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะของ make up forever นะจ๊ะอ่ะมาต่อกันที่ตัวต่อมานะคะเป็นรองพื้นนะเป็นของนานะถ้าเพื่อนๆดูแอมใน a c e b o o k นะคะจะรู้ว่าแอมใช้ตัวนี้ในไลฟ์ตลอดเลยเพราะว่าในชีวิตประจำวันแอมก็ใช้นะเพราะว่าแมอมชอบมากๆเลยนะคะสังเกตว่าหลอดแบบกลาง้าเนะนื่องจากแอมใช้จริงอะไรจริงนะคะแล้วก็จะหมดแล้วนะแอมใช้เบอร์มีเดียมหนึ่งนะคะซึ่งตัวนี้เขาจะเป็นลักษณะแบบขออนุญาตทาทับเซรั่มไปเลยนะ,ะอ่า เป็นลักษณะแบบเขาจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ไม่ได้หนาโบะรวมถึงเฉดสีเขาเนี่ยจะเป็นเฉดสีที่ออกโทนเหลืองอะคะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ผิวค้ำใช้เนี่ยน่าจะไม่รอ้อนไม่เทานะแอนก็เลยชอบนะคะตัวนี้เขาเป็นเนื้อแมทแบบติ้นนะคะจะไม่ให้ความหนาหรืออะไรจะให้ผิวแบบธรรมชาตินะแต่ว่าเราสามารถบิวโคเวอร์ได้นะว่าเราจะเอาหนาแค่ไหนนะคะเขาจะมี s p f นะคะ30นะนะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะคิดว่าน่าจะไปซื้อใช้ซ้ำนะคะเพราะว่าจะหมดแล้วนะอ่ะ โอเคตัวต่อมาะะที่จะพูดถึงนะมาถึงตัวที่4กันแล้วนะไวเนาะก็เป็นแป้งะะของเบนนนะซึ่งตัวนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าไม่มีขายในไทยนะตัวนี้นะคะ MP o r อร์มาจากอเมริกาะคะ่ะจริงๆเนี่ยเขามีตามร้านฮิวนะราคานะ่าจะประมาณ5้าร้อยหกรประมาณนี้แหละซึ่งเนื้อแป้งเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะสีนี้เป็นสีปานานะเทียมชอบเนี่ยเนื่องจากแอมเป็นคนผิวแทนเงเวลาที่เลือกแป้งอย่างเงี้ยแป้งบางแบรนด์เขาทามาขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากบรองพื้นไปเนี่ยมันจะทําให้หน้าลอยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ย เขาเป็นแป้งสีเหลืองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้เนี่ยมันจะทําให้กลืนไปกับผิวนะแล้วคนที่ผิวแทนใช้แป้งเหลืองเนี่ยคือจะทําให้หน้าเราเนี่ยดูแบบสวยมากขึ้นนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าคนผิวขาวเนี่ยใช้ตัวนี้อาจจะไม่ชอบนะแต่ด้วยเนื้อแป้งแล้วนะคะอ่ะเราทาเซรั่มเราทาเราบุยแล้วก็มาทาแป้งนะ่ะก็ทาแป้งให้ดูนะคะซึ่งตัวนี้นะเขาจะเป็นแป้งที่เนื้อแบบ บางเบานะคะแล้วก็ไม่หนักผิวนะรวมถึงไม่ทําให้หน้าเราแบบมันดูโบ๊ะหรือว่าดูเคกกี้นั่นเองนะคะไม่ทําให้ดูหนาเนาะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะแอมชอบมากเลยแล้วก็ถามว่าคุมมันไหมก็คุมมันนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ได้มากนะเขาจะให้อารมณ์แบบผิวผิวบางๆนั่นเองนะคะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะก็ลองดูดูกันได้นะ,ะสาหรับคนที่โทนสีประมาณแอมหรือว่าผิวแทนนะเพราะว่าตัวนี้น่าจะใช้แล้วชอบอะของเบน,นนายนะจะ๊ะ ยิงยาวมาถึงตัวสุดท้ายนะคะคลิปนี้ค่อนข้างที่จะเร็วนะเพราะว่ามาพูดกันแค่5ชิ้นเนาะตัวสุดท้ายนะคะเป็นไฮไลท์นะคะของเบเก้านะที่ใช้แล้วชอบมากๆค่ะเพิ่งได้มาประมาณ34เดือนนะแต่ว่าใช้บ่อยนะคะพอๆกับเดอร์บาร์นะเดอร์บาร์เนี่ยจะชอบใช้แต่งตาแล้วก็ไฮไลท์สันจมูกนะแต่ว่าเบเก้รเนี่ยจะชอบไฮไลท์บริเวณหนกแก้มนะคะเพราะว่าเขาจะให้โทนสีที่เป็นสีที่แอมใช้เป็นสีออเพ่นนะคะเป็นสีออกแบบมุกมุก เหลือบๆนะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูนะตัวนี้แอมทำรีวิวไปแล้วนะคะเป็นลักษณะ,ะแบบนี้สวยมากจริงๆเห็นไหมคือเขาจะเล่นแสงเล่นอะไรได้ดีนะคะอันนี้คือแสงธรรมชาตินะคะสังเกตว่าแบบขนาดแสงธรรมชาติยังแบบเล่นเล่นได้ดีขนาดนี้นะแสงไฟลีคมแบบสุดๆอะ่ะคือดีมากแอบมบชอบมากค่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาจะให้อารมณ์ที่เป็นไฮไลท์ที่ฉ่ำนะแล้วก็ให้แบบพิกเมนต์สีค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะแต่ว่าราคาเนี่ย อยู่ที่ประมาณ1,600กกว่ากว่าหรือยังไงแหละมีในซีโฟล่านะถ้าคนที่ออเดอร์เมื่อก่อนเนี้ยแอมไม่แน่ใจว่าราคาแพงกว่านี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าแอมใช้แล้วแอมรู้สึกว่าชอบนะแล้วก็อินมากๆแอมชอบมากเลยอ่ะโอเคนั่นก็คือแบบเฟลิททั้งหมดของแอมนะคะ5้าชิ้นประจําเดือนนี้นะที่ใช้แล้วรู้สึกว่าอินแล้วก็ชอบจริงๆนะคะอาจจะมีคําพูดว่าแบบชอบชอบชอบบ่อยนะในคลิปนี้นะ,ะเพราะว่าเออใช้แล้วมันแบบเออปึ้งปิ่งจริงๆนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันเนาะตอนนี้เนี่ยแอมมี f a c f b o o k แฟนเพจน,นะ,ะชื่อว่าเอมมี่กิติยานนะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มีส n s t a แกรมนะคะชื่อว่า Makeup underscore นะคะก็ฝากเพื่อนติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวีดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย